สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มพื้นที่ไดร์ C นะครับ ซึ่งตอนนี้พื้นที่มันเต็มแล้วนะครับ แบบนี้เดี๋ยวมันจะทำงานไม่ปกตินะครับ ทีนี้ผมก็มีพื้นที่เหลือน้อยนิดนะครับ ผมจะหั่นซอยออกไปจากไดร์ D นะครับ แล้วก็เพิ่มกลับเข้ามาใส่ที่ไดร์ C นะครับ โดยพื้นที่ที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ เจ็ดสิบ กิกนะครับ เอามาดูวิธีกันเลยครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เรามาที่ This พี ซี นะครับ ที่ This พี ซี แล้วเราคลิกขวาครับ จากนั้นเราก็จะไปหาคำว่า Manage นะครับ ซึ่งในนี้ถ้าไม่เจอก็มาที่ Show More Option นะครับ แล้วก็มาที่ Manage นะครับ Manage ตัวนี้ มันก็จะเปิดหน้าต่างเบื้องหลังขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็มาที่ Disk Management ตัวนี้ครับ Disk Management นี่ครับ เราจะเห็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่เรามีนะครับ ก็จะมีไดร์ C นะครับไดร์ D นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับทำงานเนาะ ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ตอนนี้อยู่สองไดร์นะครับ ที่เป็นติดมากับเครื่องนะครับ ส่วนไดร์ E นะครับ เป็นการ์ดที่ผมเอาไปเพิ่มขึ้นมานั่นเอง วิธีการที่จะเพิ่มเข้ามาใส่ไดร์ C ได้นะครับ เราจะต้องมีพื้นที่ว่างๆเปล่าๆนะครับ และต้องเป็นพื้นที่ที่เอามาวางติดกับไดร์ C แล้วเราค่อยเพิ่มเข้านะครับมาที่การแบ่งไดร์ D นะครับ ผมจะมาคลิกที่คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ Change Volume นะครับนี่ครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกพื้นที่ที่เราสามารถชิงออกไปได้นะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็คือเหลือน้อยนิดมากๆเลยนะครับ ที่จะชิงออกไปได้ โอเค เอาเท่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะชิงออกมานะครับ มันเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นพื้นที่เปล่าๆนะครับ เป็นพื้นที่เปล่าๆ ถ้าขึ้นสีดำก็คือพื้นที่เปล่าๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆสามารถเอาเป็น new simple volume เพื่อให้มันเป็นไดร์ต่างๆได้นะครับ ส่วนถ้าเราไม่เอานะครับ เราก็จะดึงกลับมาให้มันเป็นไดร์ C นะครับสำหรับหลักการนะครับที่จะนำไดร์กลับมาใส่ได้นะครับ ก็คือการ extend นั่นเอง จะเห็นว่าไดร์ C ตัวนี้นะครับไม่สามารถ extend ได้นะครับ เป็นเพราะว่าไดร์ทางฝั่งถัดตัวถัดมานะครับ ไม่ใช่พื้นที่ว่างนะครับ แต่ถ้าเป็นไดร์ D นะครับ มีพื้นที่ว่างทางด้านขวามือนะครับ ตัวนี้สามารถ extend กลับมาได้นะครับ แต่กรณีนี้ครับมันมีคั่นด้วยไดร์นี้นะครับ แล้วก็ไดร์ D ด้วยนะครับ ดังนั้นในถ้าใครเจอแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปแก้ปัญหาด้วยการไปโหลด Partition Wizard มานั่นเองนะครับวิธีการโหลดก็ง่ายๆครับ เราก็พิมพ์แค่ MiniTool Partition Wizard ตัวนี้นะครับนี่ครับง่ายๆเลยเข้ามาครับในโปรแกรมเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ มีทั้งแบบฟรีและแบบจ่ายเงินนะครับ ทีนี้เราก็มาดาวน์โหลดตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดสำหรับเวอร์ชันฟรีนั่นเองนี่ครับ เราก็ไปเลือกว่าเอาไว้ตรงไหนดีผมขอไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคนี่ครับโหลดเสร็จแล้วโปรแกรมง่ายๆนะครับจากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อลงโปรแกรมนะครับ นะครับ เอา อันนี้ก็จะมีแต่อังกฤษเนาะดูง่ายกว่า แล้วก็ โอเค นะครับ อันนี้เขาก็จะถามนะครับ ว่าจะไปลองเวอร์ชันอื่นไหม เราก็เลือกตัวนี้นะครับ ก็คือใช้เวอร์ชันฟรีไป กดนี้ครับ ตัวนี้เราก็ใช้แค่ตัวบนก็พอนะครับ ใช้แค่ตัวบนก็พอ ตัวอื่นก็ ไม่จำเป็นนะครับ ถัดไป ตัวนี้จะลงไว้ตรงไหนดี ผมขอมาลงไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้ที่โปรแกรม โอเค จากนั้นก็ next ไปครับ เขาก็จะดาวน์โหลดนะครับ มา แป๊บเดียวก็จะเต็มแล้ว แล้วก็ install ครับ แป๊บเดียว นะครับ ให้เขา install แป๊บเดียวครับ จริงๆมันก็เป็นโปรแกรมง่ายๆแหละครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แล้วก็ไม่ได้ลงพื้นที่เยอะด้วย อ่า นี่ครับ เขาก็จะขึ้นมา อ่า นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ของเขานะครับ เป็นโปรแกรมของเขาที่เราลงมานั่นเอง อันนี้คือไดร์ C ของเราครับ อันนี้คือไดร์ D นะครับ แล้วก็พื้นที่ allocate ตัวนี้นะครับ ที่เราผมแบ่งมาตอนแรก ทีนี้วิธีเพิ่มกลับมาก็ง่ายๆครับ เดิมทีผมจะเพิ่มไดร์ตัวนี้นะครับ allocate เพื่อให้กลับมาที่ไดร์ C ตัวนี้ครับ ผมจะ คลิกขวานะครับ ที่ไดร์ C ตัวนี้นะครับ คลิกขวา จากนั้นก็มา extend ตัวนี้ครับ extend กลับมานะครับ เราก็ไปเลือกว่าเราจะเอามาจากไดร์ไหนครับ เราก็มาคลิกตัวนี้ครับปึ๊บนะครับ นี่ครับ มีมาจากไดร์ D แล้วก็มาจาก allocate นะครับ จากไดร์ D แล้ว allocate ผมก็จะเอามาจาก allocate เลย จากนั้นก็เอามาให้หมดเลยครับ แล้วก็กดโอเค อ่านี่ครับ เขาก็จะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้คือไดร์ C นะครับ อันนี้คือไดร์ D มันจะเพิ่มเข้ามาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด apply กด yes นะครับ ถ้าใครที่เปิดโปรแกรมค้างอยู่นะครับ ในโปรแกรมตัวไหนก็ตามนะครับ มันจะ apply ไม่ได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือตัวอัดหน้าจอของผมมันมันเปิดค้างอยู่นะครับ ถ้าของใครไม่ได้อัดหน้าจอก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะกดตัวนี้ ผมจะปิดโปรแกรมอัดหน้าจอไปแล้วกดตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดกลับมา จะเห็นว่าถ้ามันเป็นยังแบบเดิมอยู่นะครับพื้นที่มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ ผมก็จะทำการ restart นั่นเอง โอเค แล้วมันก็จะกลับมาหน้าเดิม ผมจะกด restart แล้วก็กลับมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เมื่อเรากด restart นะครับ เครื่องมันก็จะทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ เหมือนกับคล้ายๆกับหน้า run BIOS นะ มันก็จะแบ่ง partition ให้เรา ตรงนี้ก็ปล่อยให้เขา run ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ โอเค หลังจากที่เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะได้พื้นที่กลับมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เหลือเยอะด้วยนะครับ โอเค และนี่ก็คือวิธีการแบ่งนะครับ ก็มี สอง วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือใช้ wizard แล้วก็แบ่งแบบธรรมดาได้เลยนะครับ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ